สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม นี่ หาตามผึ้งครับผมวันนี้ ผ่านภัยวันหยุดครับก็เลยตามผึ้งซะหน่อยไปเดี๋ยวไปดูครับว่าจะ เจอไหม ครับเมื่อกี้ วนจนหา ตัวกินน้ำไม่เจอครับ ก็เลยแยกกับพันภัยพันภัยบอกว่าห้วยนี้มีตัวกินน้ำครับผม น่าจะอยู่ข้างล่าง เนี่ยลองไปดูครับผม ว่ากินอยู่ทางไหน ไหนกินตรงไหน นี่ครับกินอยู่นี่ ออกซ้ายป่ะ บินตรงออกซ้ายไหม หลังนั้นหรือเปล่า แต่มันไกลเกินถ้าหลังนั้นนะ รอนบินครับ ตัวดำปื้อๆมาอีกตัวแล้วไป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 แล้วถึงหัวแล้วไปดักดูทางนู้น ทางไหน มองไม่เห็น
เนี่ยคาลงยูคาปะไอ้ต้นยูคาฝ่ามือเนี่ย
เดี๋ยวรอดูตัวนี้ก็ได้
ลองไปตรงนู้นมองเห็นไหมก่อน
นี่มาอีกตัวแล้ว
ยืนเนินนั้นน่าจะเห็น
แล้วไหน
นู่นน่ะเนินนู้น
โอ้ตัวมันไม่ได้เยอะดิไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าอีกที่ยังจะไปทางนี้ไว้สัตว์
นี่บินแล้ว
นี่
อ้าว
เอ้าเลี้ยวนี่อีก
เลี้ยวซ้าย คอนหนูหรือเปล่ามันตีตรงนี้ข้างหน้านี่
ขึ้นมาของอ่ะ
ในห้วยฝั่งนู้นเดี๋ยวลองเดินไปดูคอนเก่าครับ
ผมพูด
ครับขึ้นมาดักดูข้างบนครับพันไผ่อยู่ข้างล่าง ให้พันไผ่ส่งขึ้นมา คอนเก่าที่ผมเคยตีอยู่ฝั่งนู้นข้างในตรง แต่เมื่อกี้พันไผ่บอกบินออกข้างหลังมานี่ เดี๋ยวรอดูตัวครับไปข้างใน ไปครับเห็นจุดละบินออกไปนี่ เลียดเข้าไปในนี่ ไปเดินไปคนน่าเห็นตัวแล้วเอ้ยออกตัวนี้ออกสายว่ะ ออกสายหน่อยลุงไผ่ สายหน่อย เนี่ยครับแนวบินมันอยู่แนวนี้เนี่ยไปจวงแล้ว เฮ้ยอันนี้ออกขวา อันนี้ออกซ้ายออกขวาต้นเขียวข้างหน้าลุงไผ่ ลุงไผ่ ต้นเขียวต้นใหญ่ข้างหน้าน่ะแนวนั้นเลย สายต้นหน่อยหนึ่ง ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างใน นะครับเจอแล้วอยู่ต้นเขียวจริงๆ แต่ลุง พันไผ่บอกหลังเล็ก โอ้ เพิ่งมาอาศัยหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ไม่อยู่หรอก
โอ้โห
ออกไปทางนู้นก็มี
ผึ้งโหนกงัว
ไม่นอกหรอกใหญ่แต่ทางนู้น
เป็นผึ้งอาศัยครับผม ไป ผึ้งอาศัย ลองค้นหานี่ก่อนเพราะว่าผมทำงานในฟาร์มนี่ผมเห็นตอนผมทำงานผมเห็นตัวผึ้งมันบินขึ้นมาบนเขานะครับ เนี่ยแนวนี้ครับ พันไผ่มาตามรอบนะครับไม่เจอต้องมาลองหาเดินดู หาข้างล่างไม่เจอครับผมต้องขึ้นมาหาบนเขา นี่มาเจอรอยค้อนเก่าครับผม นี่ ดู รอยหัวน้ำ ยาวไปนะ อยู่กับหน้าผาเตี้ยๆน่าอยู่แถวนี้อย่างเลย อยู่ชายล่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผึ้งอยู่ต่ำนิ่ม หายากไปเดี๋ยวลองเดิน ดิ่งขึ้นหน้าขึ้นเขาไปหน่อย เฮ้ยมันบินขึ้นจากนี้ นี่ครับเมื่อกี้สองตัว บินไปแนวนู้น เราดูเพื่อมีอีกเมื่อกี้ไก่ป่าเหมือนกันไก่ป่าก็บินไปแล้ว มันมีลูก นู่นนู่นอ๋อกินอยู่นู่น ไปแล้วเหรอ มันเกาะอยู่ชายไม้นะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวขอดูตัวชัวร์ๆกันครับ นี่ครับดูตำแหน่งละ แต่จะไปดูบ่อหน้าอีกบ่อครับ บินสูงลิบขึ้นไปแนวหุบนี้เลยครับระหว่างเขาสองลูกเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกบ่อหนึ่ง นะครับขึ้นเขาอีกแล้วไปดูบ่อหน้าน้ำแห้งไปแล้วครับดูขึ้นไปตาม หุบสองหุบนี้แหละในรางเลยน่าสงสัย ไป ส่วนในตรงเมื่อกี้นี่หาไม่เจอนะเมื่อกี้ที่อยู่ก็ ขึ้นไปเขาลูกนู้น ขึ้นไปกลางเขาแล้วก็ยังไม่เจอครับก็เลย ลง มา แต่เนี่ยขึ้นบินขึ้นมานี้ ลองดู ไป ครับ เดี๋ยวขึ้นมาถึงยอดเขาแล้ว เจอไก่ป่าสองสามฝูงแล้วครับ แต่ยังไม่เจอผึ้ง วิ่งอยู่ข้างน้องตัวหนึ่ง เข้าไปทางซ้ายตัวหนึ่ง แต่ผึ้งยังไม่เจอเลย ขึ้นมาบนสันเขาแล้ว โอ้ลมยังเย็นเลยครับตรงนี้ ลมเย็นเกิน ไกล ลงมานู่นละ ไป แต่ละหลัง ตามไม่ใช่ง่ายๆเลย ไปเดี๋ยวหาดูก่อน นี่ครับลงมาพานไผ่ตีมิ้นหลังแม่งยังโอ้โหน้ำหวานเป็นขวดเลยมั้งนะ หลังยังใหญ่ครับผม หลังไม่มีตัวอ่อนเหรอ หลังมีตัวอ่อนไหม เอามาดิ เอาออกมา เอาไปลาบกิน โอ้ยังก็ได้สักคำแล้ว นี่ครับ หลังยังใหญ่ดูหัวน้ำเดี๋ยวดูหัวน้ำ ลงมาไม่ชวนเลยครับ <laughs> นี่เมื่อกี้ขึ้นไปนู่นนะบนยอดนู่นเลย เฟืองสั่นเข่าเลย ลมเย็นเย็นข้างบนนะ ลงมาดูน้ำอีกรอบพ่อ ดูหัวน้ำด้วย
อย่างเงี้ยของล้างขวด
โอ้โหหัวน้ำเกือบน่าจะครึ่งขวดได้เลยนะ ก้อนยังสวยเลย เอ้ยเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหหนักอื้อครับ นี่ โอ้โหก้อนหัวน้ำสวยๆ ไปดูน้ำก่อน ครับเข้าวันที่2ครับผม ที่เมื่อวานตามขึ้นไปบนหุบหน่อยยังไม่เจอ เดี๋ยวลองมา ดูอีกบ่อหนึ่งฝั่งทางนี้ ถ้ามีตัวกินน่าจะตามง่ายครับจุดตัด เดี๋ยวรอดูตัวก่อนช่วงนี้มันยังเช้าอยู่ นี่ครับเมื่อกี้มา ดูบ่อนู้นมันยังไม่กินครับผมมาดูบ่อใหญ่นี่มันก็ยังไม่มีตัวมีแต่ผึ้งมิ้นครับเต็มไปหมดไก่ป่า บินไปตัวแล้วยังมีอีกเสียงเดิน ก็เลยตามผึ้งมิ้นก่อน อยู่ไหนเนาะ รังพอสวยอยู่แต่ไม่รู้หัวน้ำดีป่ะ ก็หัวน้ำก็ พอมีนิดหน่อยครับเดี๋ยวเอาผึ้งหลวงก่อน เดี๋ยวดูไว้ก่อนเดี๋ยว ค่อยมาตีครับผมตีทีเดียวเจอโอ้หลายรังแล้วน่าจะเกือบ10 รังแล้วผึ้งมิ้นเนี่ย ไปเดี๋ยวต้องไปดูบ่อเก่าครับผม บ่อเก่าน่าจะมากินละ ต้องไปดู นี่ครับ ผึ้งหลวงกินเกสร ดอกสแกครับผม ไปแล้ว โอ้โหยังไวเลยไปไหนไม่รู้ ต้องตามตัวกินน้ำผมง่ายกว่า ไป มาครับหันมาตีมิ้นกันก่อนแล้วครับ ตีมันละ3หลังนี่ หลังบรรลุทือ
โอ้โหชื่อเข้าไม่ได้ต่อยที่ผายเลยครับ
แต่ <laughs> ดุครับผม
ต่อยไม่คิดชีวิตเลยครับ
โอ้
เอา
นี่ครับเมื่อกี้ตีมาแล้ว4หลังอันนี้3อยู่ข้างล่างนี่หลังหนึ่งแล้วก็นี่ หลังเมื่อกี้นี้ น้ำสวยๆผมไปยังมีอีกหลายหลังครับผมที่เจอไว้ ไปครับ เอามิ้นก่อนแล้วกัน <laughs> นี่ครับผึ้งมิ้นมาเต็มตะกร้าแล้ว นี่ก็น่าจะเที่ยงแล้วผึ้งหลวงมากินน้ำแล้วครับผม รอจนผึ้งมากินน้ำแล้ว สรุปแล้วนู่นหุบเดิมขึ้นหุบเดิมครับผม มองฝั่งนู้นก็ขึ้นหุบฝั่งนี้ก็ขึ้นหุบไม่น่าจะมาอยู่บนสันก็ข้ามไปฝั่งนู้น รอดูชัวร์ๆสัก10 กว่าตัว <laughs> ไปหมดแล้วมั้งมันมาทีมาเป็นชุด นี่ <coughs> กินอยู่นี่ กินอยู่นี่ มิ้นนี่ก็ยังเยอะอยู่ครับ ตีไป10 กว่าลังแล้วมิ้น หมายตัวละผึ้ง นี่มาลงนี่ นั่นแหละครับไปหุบมันแหละ ก็เดี๋ยวรอขอดูตัวชัดๆก่อน นี่ครับรู้จุดแล้วนั่นแหละบนหุบนั่นแหละครับเดี๋ยวตามขึ้นไปอีกรอบเดี๋ยวรอไปกินข้าวก่อนส่วนนี้มาหาไรเก็บมิ้นครับ นี่อีกลังหนึ่ง ก็อยู่ต้นนี้ลังหนึ่ง นี่ก็10 กว่าลังแล้วมิ้นที่ตีมานี่ หลังนี้เอายากจัดหัวน้ำอูมด้วยนะ บุหรี่มวนบุหรี่มวนเนี่ยก็ตีได้แล้ว
มือแสบคอ
โอ้โหดูส่วนดิดูแม่งส่วนดิ นั่นนะดูหัวน้ำดิ หัวน้ำปิดสนิทครับผม
โอ้นอนตรงนี้
ยังสวยอ่ะ
ไม่ได้แสบเลย
ได้อย่างนี้ดิหัวน้ำอ่ะ
ไปดิเอา
ตัดเถอะมั้ง
เดี๋ยวต่อยแล้ว อ๋อมันอย่างนี้ กดทับอะไรนักหนา
เจอแบบนี้สัก10 ลังนะเอาง่ายๆอย่างนี้ แล้วทิ้งทำไมในไฟแช็ก เนี่ยก็หาย
มันอยู่ตรงไหน กระป๋องอยู่ไหน
ของอยู่นู่นแหละ ดูดิน้ำสวยรังนี้ เอาบันไดก่อน พักกินข้าวเรียบร้อยครับผมเดี๋ยว ขึ้นไปดูอีกอึดใจหนึ่งครับ ยอดเขาไป
ไม่ไปตามฝั่งนู้นไปเจอที่ไหน
ในที่สุดก็เจอ <laughs> สรุปแล้วครับนี่ ดิ ต้องข้ามเข่ามาฝั่งนี้ครับผมอยู่ฝั่งเข่าฝั่งนี้ ข้ามเข่าลงมาประมาณเกือบครึ่งโลก หลังก็ พอได้ โอ้ พอได้พอได้ เดี๋ยวทำครบก่อน ครับแย่ไปแล้วนั่น รังแก เดี๋ยวรอดูครับรอดูไฟ อย่างเดียวครับตอนนี้ นะครับ ครับ2 วันครับกว่าจะเจอครับรังนี้ เดี๋ยวรอดูหัวน้ำครับผม ตอนลงมาเดี๋ยวผมไล่ดูไฟก่อน นี่ครับรังแก้ว ส่วนน้ำหวานน่าจะสัก 2-3 ขวด
ขวดใช่ไหม
2 ขวดประมาณ ไปครับเดี๋ยวลงมาดูข้างล่างครับผมตอนนี้รีบเคลียร์ไฟแล้วก็ออก ดุครับผม กางเขนดง ไป
ไม่
สภาพแต่ละคน <laughs> หัวน้ำ สัก2 ขวดได้ครับผม2 ขวดกว่า ก็จะเจอ กินน้ำ3 ทิศครับผมอยู่ตรงนู้นทิศหนึ่งตรงนี้ทิศหนึ่งตรงนู้นทิศหนึ่ง บินขึ้นมาตัดกันตรงเนี้ย
เนี่ย
<laughs> ก็ตัดตรงนี้ไงแต่มันข้ามตรงนี้ครับผมข้ามตรงหุบ
โดนแม่งแล้วสิ โอ
<laughs> ข้ามต้รงหุบนี้ครับ
เอาสองแม่เอา
หุบเตี้ยๆไปเดี๋ยวไปดูที่บ้านครับดูผลงานที่บ้านอีกที ไม่ไหวแล้ว
จับไม่ได้เลยจับต่อยที่
คุยมานี่แล้ว มานี่แล้ว ตาม
ไปกินน้ำมา พักดู
ไปนี่ครับสรุปผลงานอันนี้น้ำผึ้งมิ้น ที่ตีเมื่อเช้า ส่วนผึ้งหลวงนั้นพานไผ่ยังไม่กลับแวะตีมิ้นอยู่ผมมีธุระแล้วก็รถไม่ค่อยดีแล้วก็เลยกลับมาก่อน นี่ น้ำผึ้งมิ้นเมื่อเช้า ผึ้งหลวงก็ประมาณ2 ขวดกว่าครับน่าจะได้อ่อน นี่รังผึ้งมิ้น ฮะ
กลับยังยาต้อง6 ขวด
โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ